ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดตัวท็อปสุด เป็นเกียร์ออโต้ครับ พี่อยากได้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์ธรรมดาค่ะ
เกียร์ธรรมดาใช่ไหม เดี๋ยวผมหาดูเป็นเกรดตัว Z ให้ นี่ครับ ถ้าเกียร์ธรรมดาดูคันนี้ก็ได้ครับ เป็นเกรดตัว Z เดี๋ยวผมหากุญแจก่อนนะ เก้าสี่เก้า ตัวสูงครับ
อันนี้ตัวสูงเหรอ
ใช่ครับ ไหน เก้าสี่เก้า อ่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาตัวยกสูง ถ้าตัวเตี้ยจะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ตัวเตี้ย
อ่า ใช่ครับ
นี่ตัวเตี้ย
ซึ่งถ้าเราสังเกตง่ายๆเนาะ ตัวสูงซุ้มล้อจะโป่ง ตัวเตี้ยซุ้มล้อจะแคบ พี่เห็นไหมมันจะยื่นออกมามากกว่า ตัวเตี้ยมันจะแคบกว่า แล้วก็หน้าตามันจะคนละแบบกัน
เขามุกวางมันบ่
อะไรนะครับ
เขามุกมันบ่ค่ะ
ขาวมุกครับ
เขามุก
ถ้าถ้าสี่ประตูตัวสูงจะเป็นขาวมุกทั้งหมดครับ
เก็บแซ่บ
ตัวนี้จะเป็นเกรด Z ตัวที่มีเบาะหนังมีแอร์แถวหลังครับ ลองเปิดประตูดูได้นะครับพี่ มา ชิปเรื่อง เดี๋ยวโทษนะครับ ลองดูได้ครับ จะเป็นเบาะหนังมีแอร์แถวหลังเรียบร้อยครับ รุ่นนี้ แต่จะเป็นกุญแจไขสตาร์ทอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นปุ่มสตาร์ทเนาะ กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ ครับผม
บ้านใดนี่ค่ะ ว่าหนัง ฮะ อันนี้เจ็ดแซ่บเจ็ดแซ่บ
ครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ครับ แต่ภายในเหมือนกัน
อันนี้สีขาวมุก
ใช่ครับ
สองจุดสองเลยค่ะเจ็ดแซ่บ
นี่ครับ ลูกค้าก็น่าจะดูเป็นตัวยกสูงนะ แล้วก็เป็นสีขาวมุก แต่ที่แน่ๆ ลูกค้าเน้นเซลล์ตัวเลยว่าขอดูเป็นตัวที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง
แต่งามอยู่ เออข้างหลังมันก็เป็นสีเหลือง เออมันก็เหลืองอยู่ข้างหลัง
ไปเบิ่งคันนั้นน่ะแม่
แค่ อันนี้
คันสีขาวใช่ไหมครับ ใช่ไหมคันสีขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
คันสีขาวตัวนั้นเป็นเกรดตัว เอ็ม ครับ จริงๆตัวรถเหมือนกันกับคันนี้ แต่แค่ออปชั่นคันนั้นจะเยอะกว่า และคันนั้นก็มีให้เลือกเฉพาะเกียร์ออโต้
อ่าเกียร์ธรรมดาบ่มี
ครับเกียร์ธรรมดาไม่มี จริงๆรถเหมือนกันหมดอยู่ที่เราจะเลือกออปชั่นครับว่าเอาออปชั่นตัวไหนแบบไหน
อันนั้นเกียร์เอ็ม อันนี้เกียร์แซด แต่ว่ามันไม่เกียร์ธรรมดาเด้ เอ็มมันไม่เกียร์ธรรมดา อันนี้เกียร์แคบ เกียร์ไม่ใช่ออโต้ไม่ใช่ธรรมดาเกียร์
อ่า ถ้าอันนี้จะเป็น มิวเอ็กซ์ เจ็ดที่นั่งครับ
ข้างหลังมันเอ็มคือคือรถ เขาปรับได้ เขากับปรับได้
อันเนี้ยรถรถยังยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ คือถ้าลูกค้าซื้อเดี๋ยวผมจะต้องติดฟิล์มอะไรพวกนี้ให้อีก อันนี้จะเป็นรถเดิมๆที่เราเอามาจอดสต็อกไว้
ปรับได้ อันนี้เขามาจอดไว้เขาไว้ให้เขาเบิ่งว่าเขา
เขาต้องแบบนี้
อันนี้เกียร์แคบ อ่ะไผ่มันไม่เอา เขาว่าในตรงแป้งอย่าง
น้องเขาจะเนี่ย
ต้องใช้ติดฟิล์มอีกเดฟิล์มกับว่าห้าเนี่ยใส่
จริงๆตัวเนี้ยจะจะเขาเรียกว่าอะไรสเปคเหมือนกันกับคันที่พ่อขับมาคัน X Series ครับ แต่เพียงแค่ว่า จะไม่มีชุดแต่งเหมือน X Series เฉยๆครับ
คือภาษาขาเดียวกันนี่แหละ
ครับ ลูกค้าขับ X Series สีดำมา
ในแนะนำเขามา
ครับ
ว่ามาออกสาขาเดียวกันหมดเลย
ครับ ครับผม
มันต้องภาษานี้
ครับ
เขาแต่งเขาว่าเนี่ย
เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไอเนี้ยพวกกระบะ liner ผมต้องใส่ให้อีกนะครับ
ถ้าเกียร์ถ้าเกียร์นี่เด็
คันเขาว่าตกเต็มแล้วเขาก็ต้องใส่อันนั้นอันนี้ว่าแบบใดแบบใด
อันนี้สองจุดสองอันนี้ถ้าเกียร์เอ็มมันหนึ่งหนึ่งจุดเก้าเนาะ
อ่าจริง ๆ ต้องบอกงี้ครับ เกรด L สองจุดสอง เราก็มีให้เลือก แต่ทีนี้ว่าต้องบอกลูกค้างี้ จริง ๆ รถตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสอง อ่ะ ตัวรถเขาไม่ได้ต่างอะไรกันครับ ต่างกันแค่เครื่องยนต์อย่างเดียว งั้นภายในออปชันจะเหมือนกันทั้งหมดครับ
ขอแต่ว่าเที่ยงมันนั่น ตัวนี้ก็ยัง หลอก หลอกเดียวกันมัน
ต้องไงว่าขั้นเงิน รถที่นั่งด้วยเขาว่า
<laughs>
เขาอยากได้ขั้นนั้น
นี่ครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องตัดสินใจ เพราะว่าคุยกับแฟนอยู่ต่างประเทศนะครับ ให้มาดูรถให้ แต่ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะสนใจเป็นสีขาวมุก แต่เมื่อกี้ก็เปิดตัวตัว M ให้ดูด้วย แต่ว่าตัว M เนี่ย ลูกค้าน่าจะซื้อไม่ซื้อ เพราะว่าลูกค้าชอบรถเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะตัว M เขาจะมีแต่เกียร์ออโต้นะครับ เขาจะไม่มีเกียร์ธรรมดา งั้นรุ่นรถที่ลูกค้าจะเลือกได้ก็จะเป็น ZP ลงไป นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบออปชันแล้ว นะครับ ว่าจะเอาออปชันตัวไหน
เปิดดูได้นะ
เปิดได้ครับ เปิดได้เลยครับ เปิดได้เลย
พ่อขึ้นรถไม่แล้ว
ตัวนี้ก็มีสัญญาณกันขโมย มีระบบป้องกันการลื่นไถล มีให้หมดครับ
ตอนมันตกแต่งตกแต่งอย่างนี้ค่ะ
อันไหนครับพี่
ถ้ามีนะค่ะตกแต่งใส่อะไรบ้าง
ก็ติดฟิล์มให้ติดกันสาดจานรองมือเปิดอะไรพวกนี้ให้ ใช่ครับ พร้อมใช้งาน
ว่านี่มันใส่แจวเนี่ย
ใช่ครับ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่า ถ้าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นปุ่มสตาร์ทจะต้องเป็นตัว ZP ที่ราคามันจะล้านประมาณสองหรือสามหมื่นประมาณนี้แหละ ซึ่งมันก็จะแพงกว่าตัวนี้ประมาณเจ็ดถึงแปดหมื่น
ตัวนี้เท่าไหร่ค่ะ
ตัวนี้เก้าแสนห้าครับเก้าแสนห้าหมื่นสองพันบาท
หาไอ้
จริงๆต้องบอกว่าราคาตัว สองพันยี่สิบห้า ผมก็ยังไม่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ได้นั่งท่องเลย เดี๋ยวต้องไปเปิดใบราคาดูให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งแหละ เพราะว่านี้ก็เลยเดี๋ยวแค่เทียบราคาส่วนต่างคร่าวๆให้ลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวไปฟิกราคากันเป๊ะๆอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันว่าลูกค้าอยากได้ตัวไหนยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราคิดเงื่อนไขเสนอเงื่อนไขให้ลูกค้าดูโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าก็วันนี้ walk อ่าเขาเรียกว่าขับรถเข้ามาดูเองที่โชว์รูม เดี๋ยวยืนถ่ายตรง X Series นี้ก็ได้นะพี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่ยืนยืนตรง
ใช่ไหมคือจะขอบคุณนะ
<laughs> ยืนตรงประมาณตรงนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ โอเคครับ
เออ ดีแล้วไป
ถอดแมสหน่อยไหมครับพี่ <laughs>
ได้วนกันคนออก
มาครับ โอเคครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ครับ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ ข้างหลังแม่โดนบัง โอเค โอเค อ่า หนึ่ง สอง สาม ครับ นี่แหละครับ มาดูเฉยๆ แต่ได้จองนะพี่เนาะ
ใจคนเนาะบ่แน่นอนเนาะใจใจคนจะมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้ล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงดูฤกษ์แล้วแจ้งผมอีกทีนึงเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ลูกค้าจองเป็นเกรดตัว Z ยกสูงนะครับ สีขาวมุกครับ